ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ ที่ เอ่อยี่สิบนะครับกันยายน จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนก็ยังเป็นสัปดาห์ที่ ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีเมษยังคง ครองอยู่ในตำแหน่งมหาจักรนะครับ แต่ไปอยู่ในภพอริ ไปอยู่กับดาวพุธ อยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับ ทั้งหมดทั้งสามดวงเนี่ยไปอยู่ในภพอริ แล้วก็มีดาวศุกร์เล็งลัคนาอยู่ ส่วนดาวเสาร์ยังทำหน้าที่เป็น ตำแหน่งอยู่ในภพลอยกลางฟ้า ได้เกษตราธิบดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์หน้าของชาวลัคนาราศีเมษนั้น ถ้าไม่นับวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ถือเป็นวันที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษ จะทำอะไรก็ตามในเรื่องของงานหรือการตัดสินใจอะไรที่สำคัญสำคัญในสัปดาห์หน้า ก็ล้วนแล้วแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สองสิ่งที่ต้องระวังนะครับ คือเรื่องของเอ่อเอกสารสัญญา แล้วก็เรื่องของคำพูด นะครับ เพราะว่าดาวพุธถึงแม้ว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จริงอยู่ แต่ก็ไปอยู่ในเรือนอริ นะครับ แล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ นะครับ อย่าใช้อารมณ์หรือโทสะในการพูด แล้วก็อย่าใจร้อนในเรื่องของการทำธุรกรรมหรือว่าเอกสารสัญญาใดๆ ขยายความก็คือว่าให้พยายามดูให้รอบคอบนิดนึงนะครับ อย่ากันนั้นเลย เออ นะครับ ดาวพฤหัสยังคงครองอยู่ในเรือนลาภะ นะครับ ก็ยังส่งผลดีคอยค้ำยันชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ในภาพรวมแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดีอยู่ นะฮะ แล้วก็ดาวเอ่อเสาร์ที่อยู่ในภพการงานนั้น จะว่ากันไปแล้วถึงแม้จะมีปัญหาจุกจิกอะไรก็ตาม ดวงการงานของชาวลัคนาราศีเมษในสัปดาห์หน้าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงอยู่ เพราะดาวหลักๆนั้นให้ผลในความมั่นคงตามคุณสมบัติของเกษตราธิบดีซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่ ยกเกณฑ์อันหนึ่งนะครับเป็นตำแหน่งใหญ่อันหนึ่งของโหราศาสตร์หรือ Astrology นะครับ วันจันทร์และวันอังคารอาจจะต้องเป็นสองวันที่ต้องแก้ไขปัญหานะครับคนที่เป็นเจ้านายลัคนาราศีเมษลูกน้องอาจจะมีปัญหากันเองและทำให้เราเองจุกจิกหนักใจอยู่เหมือนกันพอเข้าวันพุธก็แฮปปี้ขึ้นพฤหัสศุกร์เป็นสองวันที่ต้องระมัดระวังปากเสียงความทุกข์ใจในเรื่องความรักนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักแล้วชาวลัคนาราศีเมษมันมองได้ออกไปสองอย่างจริงๆคือหนึ่ง คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับอย่าหูเบานะครับอาจจะมีปากเสียงจุกจิกกับคนรักคู่ครอง บ้างแต่ก็อย่าหูเบานะครับด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่เล็งลักเนี่ยยังมั่นคงดีอยู่แต่มันศุกร์ที่อยู่ในภพที่เจ็ดเนี่ยมันก็เป็นพินทุบาทด้วยผมถึงติงว่าคือประมวลภาพประมวลดูดาวแล้วเนี่ยก็อย่าหูเบานะทำอะไรก็ขอให้ ใช้สตินะครับมากๆสำหรับชาวเมษที่ยังโสดนะครับจะมีคนมาชอบมีคนมาถูกใจหลากหลายทีเดียวก็ต้องดูเอาครับว่าใครมาดีไม่ดีอย่างไรเพราะดาวศุกร์ที่เล็งลักนั้นก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเสน่ห์ไม่น้อยทีเดียว แต่ว่ายังไงก็ตามพฤหัสศุกร์ในสัปดาห์หน้าเป็นสองวันที่ไม่ค่อยแฮปปี้นักในเรื่องความรักนะครับโชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล